สวัสดีครับผมเบอร์นี้พ่อครับทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม มารำวงย้อนยุคครับผม
ครับเจ้าไม่ฟังเลย ไอ้คุณว่าฟังครับ
มารำวงย้อนยุคครับนี่บ้านเจ้าภาพครับผม บ่าวถาครับผม
มาเล่นครับ เขาเจ้าโต๊ะกลางครับ ครับผม เขาเจ้าไปนอนเอง
เดี๋ยวครับไปเบิ้งสอยดาวกันเพื่อน เบิ้งก็จะยกสอยดาวกัน
นะครับหมายเลข4นะครับ
นะครับพี่สอยดาวผมด้วยครับ ฮึดฮึด
มาแล้วมาอยู่มาอยู่มาอยู่มาตรงกลางมาแล้วนะผมคุณพลาดมาเลย เชิญครับเชิญครับสอยดาวครับสอยดาวครับทางนี้ครับสอยดาว
ครับ ไหนครับสอยดาวครับไหน
สอยดาวครับถัดจากดึงดาวไปหลังเงิน
อ่ะ
นี่ตัวออกตัวเอาก็เลยเท่าไหร่
ครับ ขณะนี้ผมทักปากกันมาแล้วครับ
เป้าหมาย
เหลือแต่ผมขึ้นรถครับ
นะครับของรางวัลสอยดาว
ตัวยังได้ยังไง
ไว้ได้พัดลมเหรอครับห้อนกระดาษนี่ ครับตุ๊กตาเพื่อน
รางวัลเยอะแยะมากมายครับพัดลมครับที่
เอาไปตองกรุงไปก้อนนี่วะ
ก็แม่กระจู
เติม เอาไปแล้วครับผมกระเป๋าลูก
นะครับบรรยากาศ
หนึ่งอันนั่นผมมาแล้ว เอาเลยเพื่อนนั่นนั่นนะ
มีเลยรำวงย้อนยุคผมด้วยครับ
29 29
29 29
29รุ่น
รุ่น
เอาพักไม่นานกัน
โอ้ยเสียตัวนี้เป้าหมายเขาเฮ้ย
29 ครับ มาแล้ว29ได้ตู้เย็นหนึ่งเครื่องแบบพกพา
เงินไปใหญ่พวก
เป็นนะครับโชคดีครับโชคดีครับ
เดี๋ยวแบบ
เป็นเงินผมไม่ได้
คนละใบแบบเพื่อน
คนละใบเพื่อนคนละใบนะครับ50 บาท
ไปลงมาตรงกลางกับเป็นเงินไม่ได้
เอาคนละใบก็เบาดีๆครับผม
วัดดวงเลย
สองเพื่อนสอง
อันคน
เดี๋ยวไปลงมาตรงกลางครับเดี๋ยวเต้นผมไปเลย
เอาคนได้ไหม
ก็
มาครับมาครับ มาครับมาครับ
นกแก้ว
เอา
สอยดาวครับสอยดาวฝั่งนี้ครับ20ก็ไม่ขายครับเราขาย20 บาทครับเชิญเลยครับ
นกเอี้ยงไม่มีเฮ้ยไม่แต่นกแก้วไว้
วันละ20 บาทครับ มาครับเป็นรถครับผมเป็นรถหมอนะครับ ป้าพาเพียงอีกแล้ว
จุด ครับบรรยากาศรำวงครับผมโอ้เดี๋ยวครับผู้ใหญ่บ้านครับผมผู้ใหญ่บ้าน ครับผู้ใหญ่บ้าน
มาครับสอยดาวครับสอยดาวสอยดาว
ได้ครับว่า
ว่าจะได้ครับเจ้าของรถต่างๆครับ เสียงฟ้าพาเพียง
เนี่ยไม่ตายได้บ่เฮ้ย
พาเพียง พาเพียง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  ขอแอร์เลยขอแอร์เลยนะครับ เอาเชิญครับเชิญครับ
นะครับ
ไปไหนครับไปไหนครับ
เดี๋ยวเอารางวัลไงอันไหนคน
เขาเอาอย่างเงิน50 บาทจะได้ยังครับถ้าเบิ่งเอาครับ
เรื่องนี้ เป้าหมายตัวอย่าง
ดวงนี้ครับดวงนี้ครับถ้าไม่มีก็ไม่ให้ครับ
เป้าหมาย เอาพัดลมเบอร์13เพื่อน
ก็ว่าไปครับ
เบอร์ 13เบอร์13นะครับผม
ว่าไงครับ
ตามไป
จากบ้านสำนักใส
เรายัง เอา38ดีกว่า
เขาได้คนขายไปแล้ว
ครับผมเนี่ย
กาแฟ
2 บาทครับ
มาทราบมาครับ
มันง่ายยี่ใส่
ถึง
หัว
บอก
เป็นไปกินเพื่อซ่อง บ่ต้องเช่งไงสนับสนุนเลยเนาะ
นะครับ ล้วงก่อนครับล้วงก่อน
คือมันออกตัวโลกเลย ดูเพื่อมันไงเลย
โตที่ฝ่ายนะ
แน่ของเขาไปแล้วเพื่อนของเขาไปแล้ว ตอนอาหาร
ต้องอดทนเถอะ
เขาฝาเช็ดดาเพื่อน
จอจานจอ
เอาเป็นฝาเช็ดดามาครับ
ไอ้แก้มือเนี่ยไอ้แก้มือเนี่ย
ได้ฝาเช็ดดาครับผม
ไอ้แก้มือเนี่ยไอ้แก้มือเนี่ย
ครับแก้มือครับผมนี่ของปลาสงกรานต์ครับผม ของปลาสงกรานต์จะอย่างเนาะต่อเตาครับผม
ตายไหมโอ้แรง ได้ละ
ไปลงขาดว่าเป็นเกิดจริง
ได้ผมซื้อรถเพื่อนเอ้ยไปเขาครัวพอดีเพื่อน ใจหากินที่แล้ว ปลาสงกรานต์ได้ผม ได้ฝาเช็ดดา
ใช้ดาวด้วยครับคุณดาวอย่างโรงเรียนครับ
ได้ยังเพื่อน
โอ้กินกาแฟกินกาแฟ
ได้กาแฟเพื่อนโอ้นี่ครับ ครับ
ไม่ใจคุณ
ต่างทำบุญเพื่อนต่างทำบุญ
กินว่าอร่อย
เอาไปเบิ้ง ไปเบิ้งไปเบิ้งกันดีครับ บรรยากาศรำวงครับผม
ผมจะฝากไปสิบวันแล้วครับผมจะฝากกันสิบวันแล้วครับ
บรรยากาศรำวงครับ
เปิดที่บ้านไงครับใจแล้วเปิดที่บ้านไง เอาเลยเอาเลยจะสีเขียวแม่
ครับบรรยากาศรำวง ครับบรรยากาศรอบๆ เป็นรำวงย้อนยุคครับผม เดี๋ยวจะเป็นรอบของเขาเพื่อน นะครับจะทะเลาะเบิ่งเดี๋ยวจะเป็นสายแดนนะครับ
หมดรอบ
ครับมาบวนเด้อครับเด้อช่วงนี้บุญหลายครับ
นะครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อ
บุญหลายหลาย
ให้นางรำเฮาเศร้าเมื่อยจักหน่อยสะก่อน <laughs> เตรียมพอกันครับเตรียมพอก่อน
จบแล้ว
นะครับจะจัดไปตามคิว
นะครับบ่าวปุ๋ย
เด็กโก้แล้ว
ได้ เด้เด้ ไปยินใส่กันได้ๆครับผม ครับ ได้ นั่งเก็บเบียร์บางๆครับผม ครับเป้าปุ๋ยครับผมเป้าปุ๋ยสอยดาวครับ เป้าปุ๋ยสอยดาวครับผม
สอยดาวครับสอยดาวครับอยากดูดาวไปยังเรื่องครับ
เป้าปุ๋ยใช้ได้ยังครับ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว งองู เป้าปุ๋ยได้ยังนะครับ
ผมมาแล้ว
โอ้ ได้ยาสีฟันครับ
สวยดีมีคุณภาพ
ครับผมของรางวัลสอยดาวครับหลายครับ ครับ
ให้นัก จะได้ไป ให้ต้องเสียใจ น้องน้ำตา น้องสองยา
ครับผม ครับรอบ
พอแล้วพอแล้ว
ทีมงานนะครับเจ๊แต๋วนะครับทุกท่าน ผู้เฒ่าอาทิตย์นี้นะ เหลือใจแค่ แฟน มาเสียพอ
นะครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศ รำวงย้อนยุคครับผม แถวบ้าน ครับผม เดี๋ยวผมจะเหมาอยู่ครับ เดี๋ยวรอคิวอยู่ครับผมจะเข้ามาเหมาอยู่ครับ ครับ นะครับ ฮึดฮึด